สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะไลฟ์จบแล้วแต่ความประทับใจยังไม่จบนะคะช็อตนี้นะคะน้องยูกินะคะ มาในลุคสีดำสวยเซ็กซี่มากค่ะ ตอนนี้นะคะน้องไม่ว่าจะหยิบจับชุดไหนมาใส่ ก็ดูสวยดูเซ็กซี่น่ารักไปหมดเลยนะคะ คนมีความรักนะคะ ดูอะไรก็ดูสวยงามนะคะ ดูมีออร่ามากจริงๆเลยค่ะ น้องมีความสุขมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวใจเรื่องการงานบอกเลยค่ะว่าปังสุดๆค่ะ อย่างไลฟ์ pu นะคะ EP ที่ 1 ที่เพิ่งจะจบลงไปค่ะ บอกเลยค่ะว่าความประทับใจนะคะล้นหลามมากเลยนะคะ ถูกใจ FC แฟนคลับของ pu มากๆค่ะ รับรองค่ะมีไลฟ์ EP ต่อไปแน่นอนนะคะ
รับกันหน่อยช่วงนี้มา
รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรี คนดีอย่าหนีหน้าไกล มาเถอะนะสามชื่น คนอื่นที่ไหนเมื่อไร จะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี
หมวกเหล็กแล้วก็ใส่เสื้อแดงน้องแซนก็ใส่เสื้อลายเศร้าให้พี่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีเขารำจูจีและไปหนุ่มเมืองเสียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวแล้วก็คอยคู่รำ
น้องดอนของคนรูปหล่อบ้านหมอคงไม่ใจดำแก่งคอยลืมคำน้องแค่เลยช้ำหัวใจ ดอนผู้ฉันสุดโสภาพี่จะมารำไกลๆวังม่วงขวัญใจมาสิไวๆมารำหน่อยสิ รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรี คนดีอย่าหนีหน้าไกล มาเถอะนะสามชื่น คนอื่นที่ไหนเมื่อไร จะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี
หมวกเหล็กแล้วก็ใส่เสื้อแดงน้องแซนแล้วก็ใส่เสื้อลายเศร้าให้ขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีเขารำจูจีและไอ้หนุ่มเมืองเสียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวแล้วก็คอยคู่รำ
น้องโดนของคนรูปหล่อบ้านหมอคงไม่ใจดำแกล้งคอยลืมคำน้องแค่ เลยช้ำหัวใจดอนพุธฉันสุดโสภาพี่จะมารำไกลๆวังม่วงขวัญใจมาสิไวๆมารำหน่อยสิ รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไกลมาธนาสามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใคร
นะเจ้าขวัญใจสระ
บุรี ขอถามความรู้สึกพี่ป๊อกคำหนึ่ง
ว่า
ท่อนก่อนจะจบเมื่อกี้ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ใจจะขาดไหมคะ
จะขาด โคตรสูง ร้องคีย์ผู้หญิงโคตรสูงอ่ะ สูงมาก
อันนี้ถือว่าสุดมากเลยนะคะเขาไม่ใช้เสียงหลบเลย
โคตรโคตรสูงมากเลยครับอันนี้
ขนาดเป็นคีย์หนูนี่หนูยังต้องใช้เสียงหลบนะคะแสดงว่า เราต้องเปลี่ยนโพลกันไหมนี่ หมายถึงว่าเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยหนูจะต้องแต่งตัวเป็นนักร้องชายพี่แต่งตัวเป็นหนู
ได้เหรอ มันจะดีเหรอแบบนั้น
มันจะดีไหมแม่
เอื้อยปันครับ เอื้อยปันครับ
เอาอย่างนี้ถามความรู้สึกดีกว่า แม่พี่ป๊อกโอเคไหม ทุ่มไม่ทุ่ม ชอบไม่ชอบ ดมไม่ดม ว่าละตัว
ดมอะไร
ดมหอมแก้มหอมแก้ม นี่เราก็คิดลึกเลยนะคะเนี่ย แม่หอมแล้ว 2,000
อยาก
แม่เอาอย่างนี้
อยากหอมอีกไหมแม่
แม่เอาอย่างนี้ แม่หอมหนูไหมแม่ให้หนู 2,000 แม่
โอ้โห แม่ปัน
ไม่ตำเขียว
เอ้ยปันหอมผมได้เรื่อยๆเลยนะคืนนี้
เอาอย่างนี้เลยเหรอฮะ เอาอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ใช่
แม่ให้จากล้านหนึ่งแม่จะเอาอะไรแม่บอกดูมาเลย โอ้ย เอาเงินก่อนเด้อไอเด้อ
เอาขึ้นก่อน
ขอบคุณค่ะ
หอมน้ำ
โอ้ยก็สร้างเอฟเฟกต์ ขอบคุณแม่ปันนะคะ
หอมอีกไหมครับเอ้ยครับ
โอ้ จังสีแล้ว
หอมมากละสร้อยคอไม่สั่นแบบติ๊ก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 มากเลยครับ เมื่อกี้เอื้อยหอมแก้มซ้ายอยู่นะครับแก้มขวายังไม่ได้หอมนะครับ
อ๋อ
เอื้อยปันแก้มขวายังไม่ได้หอมนะครับ
แก้มขวายังว่าง ทำไมถึงมีสคริปต์ร้องคู่กับพี่ชายนะคะเพราะว่าอยาก มินิคอนเสิร์ตเล็กน้อยให้แฟนๆได้ดูนะคะเผื่อจะคิดถึงกันบ้าง
ครับผม
นะคะ
อันนี้แบบรู้สึกแบบดีใจมากเลยครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาทำแบบ stream live แบบนี้ก็เคยไปนั่งดูอย่างเดียวเคยไปนั่งดูอยู่งานวันเกิดอะไรแบบนี้ครับ วันนี้ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้มายืนบนเวทีนี้ต้องขอบคุณน้องยูกิขอบคุณแม่อุ้มขอบคุณพ่อตุ้มขอบคุณอาจารย์ประจักษ์ขอบคุณแม่แอนขอบคุณแม่แม่ทุกคนนะครับที่ให้โอกาสน้องป๊อกคนนี้นะครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่ชายด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับผม
อัน เอิญบีให้หนูเนี่ย
อะไรนะ
เรียกบีให้หนูหน่อย
อ๋อเรียกบีเอ้ยเรียกอะไรนะ
บี
เรียกบี
บีบีเคิงบีเคิง
บีเคิร์บีเคิร์บีอยู่ไหนเนี่ยบีพร้อมหรือยังอ่ะโอ้ย เจ้าบ่าวพร้อมหรือยังเจ้าสาวพร้อมแล้วนะ โอ้ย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  นี่เป็นไงล่ะ
น่ารักมากเลยนะคะ ทั้งเต้าพี่เต้าน้องเลยค่ะ นักร้องชายนะคะ วงยูกิแบนด์มีแต่คนเก่งๆนะคะ บอกเลยค่ะว่ามือดีทั้งนั้นเลยนะคะ เสียงดีหน้าตาดีน่ารักนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคลิปดีๆจากไลฟ์ PU EP ที่ 1 ค่ะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ